สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ในตอนนี้เราได้ผู้เล่นเนชั่นลีกสัปดาห์แรกกันแล้วครับ ซึ่งทางสมาคมวอลเลย์บอลก็ได้เปิดเผยรายชื่อ สิบสี่ สาวไทย ที่จะสู้ศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์แรกเป็นที่เรียบร้อย โดยในสัปดาห์แรกจะแข่งขันกันที่เมืองริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล ซึ่ง สิบสี่ คนทัพสาวไทยมีรายชื่อดังนี้ครับ ชัดดาวนึกแจ้งในตอนนี้เป็นกัปตันทีม บยนุชเป็นน้อย สุภัตราไพโรจน์ พรพันธ์เกิดปราด ณัฐนิชาใจแสน หัตยาบำรุงสุข จรัสพรบรรดาศักดิ์ พิมพิชยากกรำ ชัชชุออนโมกศรี ธนชาสุขสด วิภาวีสีทอง สศิภพรจันวิสูตร วิมลรัตน์ธนพันธ์ และน้องยูฟ่าดลพร สินโพ ที่แฟนๆคงอยากเห็นน้องลงเล่นในรายการใหญ่ๆ ก็คงจะได้เห็นกันคราวนี้ละครับ ซึ่งน้องยูฟ่าดลพรปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร โดยน้องเคยเข้าร่วมแข่งขันวอลเลย์บอล ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม และเมื่อปีที่แล้วยังเข้าร่วมการแข่งขันรายการวอลเลย์บอลซีวีลีก ซึ่งยูฟ่าตอนนั้นน้องอยู่ในตำแหน่งเซตเตอร์อีกด้วยครับ และทีมสาวไทยจะออกเดินทางไปยังบราซิลในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้ โดยโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสัปดาห์แรกมีดังนี้ครับ วันพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤษภาคม เวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีสหรัฐอเมริกาพบไทย วันเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม เวลาเที่ยงคืน เซอร์เบียพบไทย วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม เวลา เจ็ดนาฬิกาไทยพบแคนาดา วันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม เวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบเกาหลีใต้ พวกเราเรากองเชียร์ก็ต้องคอยติดตามชม ติดตามเชียร์กันผ่านช่อง เจ็ด เอช ดี ที่จะถ่ายทอดสดให้ชมกันทุกคู่เลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ